สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแก้วเทียนโค้กครับผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลย เนี่ยผมนี่แก้วเทียนโค้กครับผมนี่เป็นไง เป็นไง เป็นไงทุกคนเห็นปะ แก้วโค้กนะครับผม เป็นไง เห็นปะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ